ครับผม
พี่พุทธครับก่อนกินงาดำพี่พุทธมีอาการเป็นยังไงครับ
ไปถอนฟันมาแล้วเกิดติดเชื้อในกระแสเลือด
ติดเชื้อในกระแสเลือด
ครับ
หลังจากไปถอนฟัน
ครับ
แล้วเป็นไงครับพี่
ก็ป่วยแล้วก็ไอ้หมดสติไปนอนอยู่โรงพยาบาลนอนอยู่ห้องไอซียู
ครับ
18 คืน
18 คืน
ครับผม
แล้วหลังออกจากห้องไอซียูเป็นไงครับ
ก็มาพักฟื้นอยู่ข้างล่างประมาณเกือบเดือนนึงแหละ
ครับ
แล้วก็กลับมาบ้าน
คืออีกเดือนหนึ่งคือยังอยู่ในโรงพยาบาลอยู่
โรงพยาบาล
ครับ
แล้วก็หมอก็ผ่าคอมันก็รักษาแผล
ครับครับ
ก็กลับมาอยู่บ้านทีนี้มันนอนนานเกินไปมันเดินไม่ได้
มันเดินไม่ได้
กล้ามเนื้ออ่อนแรง
คือเข่าขานี่เดินไม่ได้
มันไม่มีกำลังเหมือนว่าเราตีนเหยียบไปกับพื้นมันคนเป็นเบาหวานเหมือนไม่มีความรู้สึกอ่ะ
มันชาใช่ไหมพี่
มันชามันเหยียบไปอย่างนี้มันไม่มีความรู้สึกเลยว่าขามันจะเหมือนประคองตัวไม่ได้
เหรอ เหรอ แล้วพอเดินเดินใช้ไม้เท้าหรือว่าเดินยังไงครับตอนนั้น
ก็เดินอยู่รอบๆบ้านกับบ้านก็เป็นที่เกาะเป็น
ไหนลองเดินให้ผมดูหน่อยครับ
ครับแต่ก่อนนี้ก็ค่อยๆเดินอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อก่อนต้องเดินแบบนี้นะครับ
เดินเกาะเกาะ
มันต้องมีอะไรเกาะใช่ไหม
ต้องเกาะ
ต้องมีอะไรเกาะ
เกาะเสร็จแล้วก็อยู่ ที่บ้านอะไรอยู่กับบ้านก็
คือสมมุติว่าถ้าผมเป็นคนคนที่ลุง พี่พุทธต้องเดินเกาะผมไป
แม่บ้าน
ไหนต้องเดินเดินยังไง
แม่บ้านก็พาเกาะ
อ๋อมันเดินได้ช้าๆแบบนี้
ช้าถ้าไม่งั้นเขาก็ต้องประคองไว้เดี๋ยวล้ม
เหรอแต่หลังจากกินงาดำไปเป็นไงครับ
ก็สบายทุกวันนี้ทำงานได้ที่วิ่งได้
วิ่งได้เลย ไหนไหนเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะครับก่อนกินนี่คือเดินแบบต้องหาอะไรเกาะ
หาอะไรเกาะ
แต่หลังกินเสร็จ
ก็ไม่รู้ว่ากินไปมากน้อยเท่าไหร่นะแต่ก็รู้ว่าตอนนี้แข็งแรงปกติดี
แล้ววิ่งได้เลยเหรอ
วิ่งนะก็วิ่งได้เลย
เดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวจะวิ่งให้ดูนะ ดูนะครับ นี่ครับ
วิ่งได้
นี่วิ่งแบบนี้เลยเหรอ
วิ่งอย่างนี้เลย
เมื่อก่อนวิ่งไม่ได้
เดินก็ไม่ได้จะวิ่งได้ไงเดินก็ไม่ได้
เดินก็ไม่ได้ยืนยัน
ยืนยันครับ
ว่าเป็นเพราะงาดำแน่นอน
เป็นพนักงานเราแน่นอน
100%
100% ครับ
ไหนลองบอกหน่อยครับว่าเป็นเพราะไอ้ตัวเนี้ยที่ทำให้เราวิ่งได้ครับ
ครับผมเป็นกับตัวนี้
บอกให้กับคนชมดูหน่อยครับ
ครับครับเป็นกับตัวนี้แหละครับแต่ก่อนนี้นึกว่าผมไม่มีความหวังแล้วชีวิตไม่มีหวังแล้ว
ครับ ครับ แต่หลังจากกินไปแล้ววิ่งได้ 100% เลย
วิ่งได้ 100%
ไม่มีโฆษณานะของจริง
ไม่มีโฆษณาของจริง
โอเคขอบคุณมากครับพี่พุทธ
โอเค ครับผม